ครูจูหลิง ปงกันมูล หรือครูจุ้ย ครูจากโรงเรียนบ้านกุจึงลือปะ อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส เดิมเป็นชาวบ้านปงน้อยใต้ หมู่ที่ 10 ตำบลปงน้อย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย ถูกผู้ก่อความไม่สงบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำร้ายบาดเจ็บสาหัส เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม ปี 2549 เข้าพักรักษาตัว ณ โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ จังหวัดสงขลา โดยสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ รับเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ เมื่อวันที่ 8 มกราคม 2550 ได้ถึงแก่กรรม และมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ ณ ฌาปนสถานบ้านปงน้อย เมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2550 โดยสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ในขณะนั้น และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขณะนั้นเป็นองค์ประธาน พระราชทานเพลิงศพครูจูหลิง ปงกันมูล ปัจจุบัน ครูจูหลิง ปงกันมูล มีอนุสรณ์สถาน หอศิลป์ครูจูหลิง ปงกันมูล ณ โรงเรียนบ้านปงน้อย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย ร่วมรำลึกถึงครูจูหลิง ปงกันมูล นักสู้แห่งความพากเพียร